ให้ทราบว่า ภิกษุคือผู้ที่ตายจากเพศคฤหัสถ์และมีกำเนิดใหม่โดยศีล 227 ข้อ เพื่อขัดเกลากิเลสด้วยการเข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นพระภิกษุที่ไม่ศึกษาธรรมะเป็นภิกษุทำไม พระภิกษุเนี่ย จุดมุ่งหมายสูงสุดคือดับกิเลสถึงความเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์เป็นคฤหัสถ์ก็เป็นพระโสดาบันได้ เป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามีได้ เสื่อมระดับที่น่าตกใจ น่าประหลาดเลยว่า เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ฟังแม่ชีเล่านะคะเขาก็รู้บอกเลยว่าพระภิกษุท่านมีอาการกิริยาอย่างไงที่แสดงความไม่ใช่ภิกษุกับเขา คิดดู แล้วสมควรไหมที่ผู้หญิงจะไปอยู่วัดไม่ว่าจะโดยเพศใดทั้งสิ้น เพราะเหตุว่าวัดเป็นที่อยู่ของพระภิกษุ เพราะฉะนั้นนะคะมีผู้ที่กล่าวว่าพอฟังธรรมะเข้าใจฟังพระวินัยแล้ว เขาบอกว่าคฤหัสถ์ก็ไม่รู้จักพระ พระก็ไม่รู้จักพระ ถ้าพระรู้จักพระ พระจะเป็นอย่างนี้เหรอว่าพระทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่พระยุคนี้สมัยนี้นะคะ บวชเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่บวชเพื่อศึกษาธรรมะคือบวชทำไม บวชแล้วบิณฑบาตแล้วมีเงิน บางรูปนะคะ ไม่สนใจอาหารเลยค่ะ เอาออกแล้วก็นับเงินที่ได้มา ทาคามี ปัญญาก็รู้อีก กิเลสก็ยังอยู่อ่ะ ถึงจะน้อยก็ยังติดข้องอ่ะ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รู้ความจริงต่อไป ปัญญาเจริญขึ้น จนเห็นโทษ และไม่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่เกิดอีกเลยนะ เพราะรู้แจ้งอริยสัจธรรม เป็นพระอนาคามี เป็นคฤหัสถ์ได้หมดเลย แต่พอรู้ถึงความเป็นพระอรหันต์นะคะ เป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่ ไม่อยู่อย่างคฤหัสถ์อีกต่อไป แต่สมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยนี้ก็มีภิกษุ ไม่มีภิกษุณี แล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาคือใคร คือผู้ที่นั่งใกล้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือนั่งใกล้พระธรรม โดยการฟังพระธรรม ติดข้อง ต้องได้กลิ่น ต้องลิ้มรส ต้องรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส 5 ทางนะคะ ตา หู จมูก ลิ้น กายเนี่ยเป็นที่ตั้งของความติดข้อง คนที่ฟังธรรมะแล้ว เห็นโทษของความติดข้อง และรู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสละหรือละความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะทางกายได้ ในชีวิตของคฤหัสถ์ จึงสามารถที่จะอยู่อย่างภิกษุ